จะอยู่เรียกว่าให้การอุปถัมภ์พระราชาหรือว่าพุทธศาสนาจะอยู่ในตัวเมือง องคุองคุลิมานี่ก็คือเป็นลูกปุโรหิต ปุโรหิตก็คือคนรับใช้ของพระราชานั่นแหละ ก็คือบ้านปุโรหิตบ้านของพ่อ Angulimala อ่าเขาจะอยู่ให้ในตัวเมืองนี่แหละอยู่ในตัวเมืองนี้ อยู่ในบริเวณตัวเมือง พร้อมทั้งบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ก็ให้อยู่ในตัวเมือง ที่ได้เล่าให้ฟังอ่ะที่ Angulimala ได้ตามฆ่า ตัดนิ้วคนอ่ะ ได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นิ้ว ก็นี่แหละเป็นบ้านปุโรหิตเพราะว่าตอนที่ Angulimala เกิดเนี่ย ทางพระแสงเนี่ย มันเกิดออกแสงทางพระแสงของพระเจ้าปเสนทิโกศล มันออกแสงผู้ว่าผู้ว่าเขาก็เลยตามหาว่ามันเป็นใคร อ่าใครจะเกิดขึ้นมาอ่าใครจะเกิดขึ้นมา
มามันน้อม
ก็เลยสืบถามได้ว่าเป็นลูกของปุโรหิต Angulimala เป็นลูกของปุโรหิตที่เขาตั้งชื่อว่าอหิงสกะ อหิงสกะคือว่าการไม่เบียดเบียน ตั้งขึ้นไว้เพื่อว่าห้ามไม่ องคุลิมาเนี่ยเบียดเบียนเขาตั้งว่าอหิงสกะกุมาร เพราะว่าคนที่เป็นพ่อนี่รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยลูกชายจะเป็นโจร ลูกชายจะเป็นโจรเพราะว่าเป็นคนที่ทำนายอยู่แล้วจะเป็นโจร ก็เลย แก้เคล็ดโดยการตั้งชื่อลูกชายเป็นอหิงสกะกุมารอหิงสกะก็คือว่าการไม่เบียดเบียน แต่การเปลี่ยนชื่อมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ แต่ว่าโดยการถูก อาจารย์ที่ไม่ดีเนี่ยยุยงบอกว่าต้องเรียนวิชา อยากได้วิชาดีก็ต้องไปฆ่าคนมาอย่างเงี้ยกับเราลูกศิษย์ยุยง ก็เลยทำให้ Angulimala เนี่ยต้องไปฆ่าคนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน ซึ่งเหลือครั้งเหลือคนสุดท้ายก็คือคนที่เป็นมารดา ที่ได้บอกตอนที่เราฟังตอนที่เรานั่งรถมาไม่รู้ใครได้ฟังมั่งบางคนก็อาจจะหลับไปแล้ว
ก็ก็เคลิ้มเคลิ้มมั่งอาจารย์ต้องหันหน้ามาได้ยินมั่งดี
ฟังค่ะ
เออ
เยอะแต่รู้ว่าเรื่องราวอะไร
ก็อาจจะหลับแล้ว
ฟังค่ะ
มันหลับเหมือนหลับไม่ลงเพราะว่าคึกคักคึกคักแต่นั่งฟังแบบสมาธิ
อ่าแต่ถ้ามีไมค์นี่ก็อ่าเรา
เคยดูหนังด้วยค่ะ
ถ้า
ฟังได้ตลอด
ถ้าอาจารย์เล่าอาจารย์ก็หันหน้ามานิดนึงมันจะเสียงมันจะเข้าไปถึงข้างหลัง
นะ ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องหาไมค์สักตัวมา
หาใหม่ค่ะ
เล่าให้ฟัง
ก็ดังๆ